ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอส พี ที เอส เพราะผมนายอาร์ม วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือ ก็เป็นเกมแนวเล่นง่ายๆ เล่นสบาย <laughs> มา นี่ขั้นแรก เออ มา ดูด รูด รูด แลกเปลี่ยนปืนไม่ได้ ไป เปิดกล่อง เปิดกล่อง โอเค เป็นเกมแนว <laughs> finger ได้ไหม เออ แบบใช้แค่มือเดียวเราก็เล่นได้ อะไรประมาณนี้ทุกคน ซึ่ง เข้ามาเกมก็ ฟรี Open Now เปิดกล่องก่อนเลย มา ปืนเลเวลหนึ่ง โอเค โอ้ย มีปืนสองกระบอก แต่อยากได้ปืนกล ตัวหนึ่งอ๋อ นี่คนคนละอย่างกัน อันนี้น่าจะเป็นปืนกลนะ เออ ใช่ใช่ มา เออ อุ้ย เก็บกระบองไม่ได้ เรียบร้อย มัน <laughs> มันจะง่ายไปแล้ว โอเค no weapon มาเปิดกล่อง สองชั่วโมง โอเค นานจะจัด มา นี่นี่เอาเอาเอานี่เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่ที่สูงได้เปรียบ เรียบร้อย อุ้ยปืนเก็บมา ได้ลูกซองทุกคน ตอนนี้เราได้ลูกซอง ไป ไปต่อ เย่ ได้ลูกซอง โอเค Open อ๋อ โอเค ก็ตัวเกม ก็มีแต่เป็นผ่านด่านนะ อุ้ย หน่อยหน่าได้ลูกหน่อยหน่ามา ปะปาปาไปแล้ว นี่ปืนพกก็โหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยระยะมันได้เอ้ยปืนพกดอกละเก้าสิบเนี่ย โอเค แต่แต่เมื่อกี้มันปาระเบิด เออทุกอย่างจะเป็น auto แบบยิง auto อะไรพวกเนี้ย ก็ โอ้ รอนานซะด้วย ฉะนั้นเราไม่รอ เราใส่บวกอยู่แล้วเอา <laughs> มองยากนะบางทีอ่ะ เออ เออ เก็บมา เก็บมา นี่เรา นี่เราไฟแบบ อุ้ย อุ้ยโอ้โหมันใช้มีด มันใช้มาเชเต้ โอ้โอ้ปืน ปืน ปืนอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น snipe ไหม อุ้ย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 โอ้โห เราต้องบวกทุกตัวดีไหมไป บวกทุกตัวเราจะได้เงินเยอะๆมา เดี๋ยวมันต้องเดินกลับมา เรียบร้อยแตกหมดเก็บเงิน นี่เหมือนเราเป็นแบบนักฆ่าเออนักฆ่า มือปืนอะไรพวกเนี้ยใช่ไหม <laughs> เออบุกเดี่ยวขนาดนี้ยิ่งกว่าแลมโบ้อีก โอ้ยกล่องเต็ม กล่องเต็มเฉย เกม อ่ะ อินฟูอัปเกรดมีอัปเกรดทุกคน โอเคปืนก่อนแล้วนี่ปืนอะไรอ่ะ คลิก เออคิดว่า ใส่แทนนี้ แล้วก็อันนี้ใส่แทนปืนพกดีกว่า อินฟูอัปเกรดต่อโอเคพอเราอัปเกรดได้ นั่นเอง นี่โอเคจริงลูกซองไม่ค่อย work นะ ไม่ค่อยตอบโจทย์หรือเปล่า เรายังไม่ถึงไหนไปไปต่อแล้วกัน เหมือนจะมีบอสด้วยเออเออเนี่ยเนี่ยบอส เนี่ยบอส โอ้โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่อุ้ย เออลองปืนใหม่ก่อน เออใช่ปืนแบบ ไรเฟิลจู่โจมระยะไกล ง่าย <laughs> ผ่านไปทีละด่านอย่างง่ายเออ มาเคลม boss fight เฮ้ยเหมือนจะเป็น boss fight ทุกคนไป โอเคบอสใช้ปืนพกคู่โอ้โคตรเท่อะบอสแม่งเท่มาก มานี่เราเอาระยะก่อน เราเปิดด้วยระยะไกล ระยะไกลเข้ามาระยะไกลอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ลูกซองซองลูกซอง ปาไป โอ้ระเบิดโคตรแรง ห้าร้อย เออ ดอกตู้มเดียวรู้เรื่อง เมื่อกี้ถึงกระหาย บอสบอสถึงกระหายเลยทีเดียวเออไป โอเคโอ้ยนี่มีปืนสไนอ่ะเห็นอยู่แวบๆมา เบคอนโอเคจับจ่ายใช้สอย โอเคได้ห้าร้อยมา มีร้านค้าด้วยโอเค ร้านค้าก็ ค่อนค่อนข้างของค่อนข้างมีราคาโอเค เราอัพลูกซองก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน วุ้ยปืนพกนี้สวยอะ จริงๆอันนี้ทำไมเลเวลสี่เลยล่ะ เออ ปืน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 นี้สวยอะ <laughs> ชอบชอบ อันคลิปอันคลิปเราเราจัดเรียงไอเทมก่อนทุกคน เฮ้ยเอาอันนี้ออกเราเป็นปืนนี้ แล้วก็ แล้วก็ ปืนกลในสำคัญลูกซองไม่เท่าไหร่ ลูกซองไม่ค่อย work เอาระเบิดนะ ระเบิดนี่ของดีของดีแล้วทำไมมีระเบิดสองลูกอ่ะ ห้าคืออะไร Damage ห้าร้อยเก้าสิบสอง อ่า ก็เหมือนกันนี่ จะ จะให้มาทำไมเยอะแยะเนี่ย เออ มา ลองปืนใหม่ เออ ปืนมันเท่ ปืนมันยิงแบบ ไม่ เออ ชอบปืนพกนี้ ชอบ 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 นี่ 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 โอ้ย โอ้ย เออ เออ ชอบ ชอบปืนพก แต่ถ้าได้สไนเดี๋ยวเอาปืนพกออกเลย มา จริงเล่นเพลินๆมาก เป็นเกมที่ เออ เล่นยำว่างอะไรพวกเนี้ย เออ ได้ดีเลยทีเดียว เออ มีแบบแพทเทิร์น แรกๆมันก็จะง่ายๆ เออ มา ตัวใหญ่ก็มา อู้อุ้ย หลบ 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 นี่คือการจุก อู้ เลือดไม่ลด อ่า สู้แบบเลือดเต็ม มา กล่องแบบเก็บไม่ได้ ไม่กล่องน้อยไปนะ จริงๆ go to say อะไร อ๋อ ของซ้ำใช่ไหม ของซ้ำแล้วก็เอามาย่อย อ่ะ โอเค ประมาณนั้น ของ ของซ้ำเราก็ควรนำมาย่อยนั่นเอง ระเบิด อัพต่อ โอ้โห ระเบิดดี จำจำ ระเบิดนี่ของดี เอาไว้ฆ่าบอส นี่ มา นี่ เปิดก่อนได้เปรียบ นี่ อุ๊ย มีด เล่นมีด เล่นมีด อุ้ย โดน อ๋อ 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 ใช่ เออ ใช้แค่สองกระบอกก็รู้เรื่องแล้ว เออ แต่ปืนนี้สีสวยจริง ต้องชอบ วิ่งติด วิ่งติด เรียบร้อย อุ้ย นี่ เรียบร้อย เรียบร้อย โดนชุดเดียว ประเภทปืนอูซี่ได้ไหม เออ โดนชุดเดียวรู้เรื่อง วิ่งมาก็รู้เรื่อง อุ้ย ของดี ของดี มา อุ้ย อุ้ย เหมือนจะเป็นบอส มินิบอสไหม มา มา ระยะใกล้นี่พี่ชอบ โอเค เก็บหมด โถ ง่าย ง่าย เล่นเพลิน ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะแพ้ เออ ไป next just กล่องไม่เปิดแม่งแล้ว เออ ให้น้อยจัง เรา โอ้ แต่นี้เลเวลสามเลยอะ เราควรใส่ใช่ไหม เออ เออ นั่นดิ แล้วก็อัพปะ อัพตัวลองดู โอเค กดเจ็ดสิบสอง แล้วไอ้ที่ย่อยย่อยอยู่ตรงไหนอะสไนเหรอ โอเค เราย่อยกันตรงไหนอะ เป็นหนึ่งอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาเป็นนี้ใส่เอาไป อ้าว <laughs> กดผิด กดผิด เกียร์ เราแต่งตัวได้สล็อต เอจินอ๋อ มีหลายตัวละครด้วย แล้วก็เสื้อ โอ้โห โคตรเท่ เท่ เท่มาก แต่แต่แต่เมื่อกี้แบบ ไอ้ที่เราไปย่อยย่อยตรงไหนอะ กดตรงไหนกันนะ อ๋อ นี่นี่นี่ เออ โอ้โห ตาบอด ร้อย โอเค ไป ไปต่อแล้วกัน เฮ้ย อัพก่อน อ่า เราอัพเป็น เราอัพเป็นนี่แล้วกัน เป็นนี้โกงดี ชอบชอบ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน สีมันสวย โอเค ไปต่อ นี่นี่ตุยหลัง ตุยหลัง ตุยหลัง นี่นี่นี่โอ้น้อง เจ้ามีดมาฟาดพี่ บ้าหรือเปล่า อันนี้น่าจะลูกซอง ถ้าจำไม่ผิด มา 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 เรียบร้อย ยิงข้ามฟากสิ โอ้ ติด ติดต้นไม้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ปืนมันไกลอ่ะดิ ไกลกว่า ไกลกว่า อืม ปลา นี่ ไป ด่านต่อไป เอ้า อ๋อ เริ่ม เริ่ม เริ่มแบบมีหลาย หลายนี่ละ นี่ ระยะ ใช้ปืนที่ได้ระยะ นี่ น้อง น้องจะเอามีดมาวิ่งอ้อมฟาดพี่มันไม่ทันกินหรอกนะ เออ อุ้ย ปาระเบิดไปแล้ว เออ โอ้โห หกร้อย หลบ หลบ อุ้ย ลูกซอง โอ้ย ลูกซอง เรียบร้อย เจอสเต็ปโยกไป เออ ไป ด่านถัดไป จบ เคลียร์ หนูได้ลูกซองเวลห้ามา แต่เสียดายเราไม่ได้ใช้ลูกซอง ไป เจอบอสยัง ขอเจอบอสอีกสักรอบนะทุกคน ตุดหลัง แป้ง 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 มา นี่นี่ปืน ปืนระยะ ปืนเน้นระยะ เปี้ยง มันจะมีสองแอเรีย ด่านนี้ ไป next ขึ้นลิฟต์นะ มันเป็นสวนลอยฟ้าหรือว่ายังไงเนี่ย เออ เออ นี่นี่นี่ มาดิ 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 นี่ นี่ แตกหมด แตกหมด นี่อยู่ที่สูง โอ้ย โอ้ ทีเดียวตาย ระเบิดนี่ <laughs> อาวุธฆ่าบอสเลยเนี่ย เออ บงบอสก็เถอะ โดนทีเดียวก็ตายนะ เกมบอส อ๋อ ไม่ดู กด กดผิด ปฏิโท กดออก กดออก โอ้ จบแล้ว โอ้ เกม มาวิดีโอวิดีโออะไรเนี่ย จบเลย นี่แหละ ข้อเสียเกมสมัยนี้ก็ตรงนี้แหละทุกคน เออ ให้ดูวิดีโออะไรไม่ดู เกมก็แบบกระหลงโป้ง กี่วิเนี่ย โอเค ออกดิ โอ้โห ไม่ให้ออกด้วยนะ ไม่ให้ออกด้วยนะ เออ แบบไม่ให้ออกง่ายๆด้วยนะ เออ จริงๆเลยเชียว ไป มา ก่อนจะไปเจอบอส อัพอาวุธก่อน นี่เราต้องอัพอันนี้ดิ อาวุธฆ่าบอสเนี่ย ส่วนลูกซอง ลูกซองเก็บไว้อันเดียวก็พอ ไป มา ไฟบอส เออ โอ้โห ตอนนี้บอสถือกระบองหนาม จะบ้าหรือไง เอาบอสที่มัน นี่ นี่ กว่าจะเข้ามาถึงตัว นี่ ตูม โดน นี่ นี่ โอ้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 ย มัน โอ้โห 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 มันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา บอสไม่ธรรมดา โอ้โห ติดติด นี่ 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 โอ้โห แต่ก็เท่านั้นแหละ เกือบเหมือนกันนะ ยิงทุกคนเกือบเหมือนกัน เออ ถ้าเป็นบอสตีใกล้มันก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย แบบมี skill เข้าหาตัวเรา เออ โอ้โห เอ เค เหมือนจะเป็น เอ เค เออ โอเค เน็กด่าน โอเค เรียบร้อย ปลดล็อก ออฟฟิศ ด่านออฟฟิศ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน เกมแบบแนวเพลิดเพลิน บันเลง บันเทิงใจ เออ นี่ใส่แทนนี้แล้วกัน ชอบ ชอบ ก็ เอ เค ใส่แทนนี้แล้วกัน ก็เป็นเกมที่เล่นได้เรื่อยๆ เล่นได้เพลินๆนั่นเองทุกคน ก็ถ้ามีเกมสนุกๆ เดี๋ยวมาแนะนำเจอกันคลิปถัดไป บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ